ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่ง เป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยเราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ฐานิดานาจาฐานิดานาจา เด่นตัวเดียวยาวยาว เบ่งปานหกตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวหกเบ่งปันหกตัวเดียวนะ ก็เป็นแนวทางเด่นบนนะแนวทางเด่นบนนะท่านผู้ชม เด่นตัวเดียวบนเด่นบนตัวเดียว แนวทางที่แล้วแบ่งปันเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก แบ่งปันหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้วินบน เป็ดตัว วินบนเป็ดตัวนะ อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะอดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ชวโรจน์ หลักหน่วยบน ก็แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวท่านผู้ชมสี่ตัวอดีตที่แล้วเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เมื่อท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่ ไปต่อครับผมใบนี้ ปันปัน แนวทางสามตัว ก็แบ่งปัน ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดสาม หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง หกสี่สาม หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดสาม เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สาม เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสามนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ บนล่าง บนล่าง ก็แบ่งปันอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าแปด หกแปดนะ อดีตที่แล้วจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ วัดวารมินว ramintra เบ่งปันวิ่งสามตัวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดนะ ศูนย์ห้าเจ็ด ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สามตัว สามตัวคูณหกประตู กระเบงปาน เก้าเจ็ด แปด เก้าเจ็ดแปดนะ เก้าเจ็ดแปดอดีตที่แล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วเบ่งปันอีกแล้วนะ ก็เบ่งปันห้าสิบห้าชุดนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็หลายชุดนะเคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้เลยเนาะ สามตัวนะสามตัว คัดด้วยแต้มร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ X มิด เบ่งปันแนวทางสองตัวบน หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม นะ X มิดเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง วันชัยเก้า สอง หก ห้า สาม สี่ เก้า สอง หก ห้า สาม สี่ เก้า สอง หก ห้า สาม สี่ ไปต่อครับผมใบนี้ เอตขะวิระยะอยัน เบ่งปานแนวทานคู่ล่าง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ นะ รวมแล้วสิบสองคู่ รวมแล้วสิบสองคู่นะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับวัด หลักสิบแบบ สี่ตัว หลักสิบแบบสี่ตัว สี่ ห้า สาม สอง สี่ ห้า สาม สอง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับปันปัน สี่ห้าหกนะสี่ห้าหก สามตัวสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ไปต่อครับผมใบนี้ ดับ ดับหน่วยบน ดับหน่วยบนนะอ่อนก็คือดับนะ เอ็ก เจ ดับสี่ดับศูนย์ ดับห้า ดับเจ็ดดับเก้า ดับสี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะ ดับห้าตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง หลัก สิบหน่วยนะสิบหน่วยท่านผู้ชม ครบสิบหน่วย บางครั้งก็หลุดบ้างนะสรุปแล้วเด่นสิบหน่วยก็แล้วกันเจ็ดเก้าหนึ่งสองศูนย์สี่ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์สองสี่ หกตัวนะแบ่งปันหกตัวท่านผู้ชม แบ่งปันหกตัวนะ แบ่งปันหกตัว ต่อไปครับผมใบนี้ สองตัวล่างอดีตผ่านไหมเอ่ย หนึ่งห้าหนึ่งกับห้านะหนึ่งกับห้า สองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางดับล่างแนวทางดับล่างนะ เบ่งปันดับสองดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียวเทพบันลือเนาะ สองสูตรดับสอง สองสูตรดับสอง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นชุดบน ก็แบ่งปันสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าหกเจ็ดหกแปดนะ รวมแล้วสิบสองคู่นะรวมแล้วสิบสองคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ใบนี้ก็แบ่งปันทันวิ่งศูนย์วิ่งเก้า เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าแปด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เก้าเจ็ดแปดศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์แปดแปดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะแนวทางบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางร้อยสิบหน่อยแบบสองตัว แบ่งปันสี่หกนะสี่หกท่านผู้ชม แบ่งปันสองตัวนะให้พิจารณาสี่หกนะ สี่กับหก แนวทางที่แล้วเจ็ดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดบนล่างชุดเต็ม แบ่งปันสี่หก ห้าหกสี่แปดสี่เก้าสี่สอง เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสอง ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สอง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามห้าสามหกสามแปดสามเก้าสามสอง ต่อไปครับผมใบนี้ X ไพ X ไพ แนวทางชุดสามตัวห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ดั่งเม็กไซ ดั่งเม็กไซ ก็แบ่งปัน สองตัวบนอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ ท่านผู้ชม ไปต่อครับผม ใบนี้ ใบนี้ครับใบนี้นะ ใบนี้ครับสูตรใหม่ชุดสามตัวนะ ในท่านใหม่นี้ครับสองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองหกเจ็ด สองหกเก้า สองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองหกเจ็ด สองหกเก้านะ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผมแบ่งปันฐานครบล่าง ก็แบ่งปันสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามขาดหกตัวเดียว สิบ สิบหน่วยล่างสิบหน่วยล่างเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางครบบน เบ่งปานศูนย์หนึ่งสอง สามห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขาดสี่ขาดสี่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยสิบหน่วยแบบ แปดตัว สี่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามห้าเก้า สี่เจ็ดแปดหนึ่งสามห้าเก้า ใบนี้ครับแนวทางดับล่าง แนวทางดับล่างนะ ก็แบ่งปันดับสามดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนเด่นบนหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน ไปต่อครับผม ไปต่อครับนะใบนี้ ใบนี้ครับวัดเบ่งปันทันดับสิบบน ดับสองดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียวนะ ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว ท่านผู้ชมยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่าน ก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน สี่เจ็ดแปดสาม สามสี่เจ็ดแปดจับคู่หกสาม หกแปดแปดสามแปดแปด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ชุดแก้ไข ชุดแก้ไขนะ อดีตที่แล้วผ่านไหมเอ่ยหลุดนะ ในท่านใหม่นี้ครับสองสามศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปด สองสามสองสี่สองห้าสองแปดสามสี่สามห้าสามแปดสี่ห้าสี่แปดห้าแปดนะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม